ช่วงขายของเย่ กราบสวัสดีแฟนเพจศักดิ์สยามคาร์เซ็นเตอร์สาขาสว่างแดนดินและท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับมิ้งอีกแล้วนะคะ เซลมิงศักดิ์สยามคาร์เซ็นเตอร์สาขาสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร วันนี้จะมารีวิวรถยนต์ Toyota Yaris 1.2e เกียร์ auto ปี 2014 นะคะ เรามาดูรถกันเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับแม็กเดิมนะคะ แม็กเดิมจากศูนย์ เดี๋ยวมิ้งพาเดินดูรอบๆคันก่อนนะคะ ลูกค้า รถสวยมากสีเทาเกียร์ auto เป็นทรง 5 ประตูนะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังรถกันนะคะ ที่เก็บของ กว้างมากเลยค่ะ รถคันนี้เป็นรถน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส ข้างล่างรถก็จะมีเป็น ล้ออะไหล่นะคะ แม่แรงแล้วก็บล็อกกุญแจแถมให้ใส่ติดรถไปนะคะ เดี๋ยวมิ้งพาเดินไปดูภายในรถกันนะคะ ลูกค้า รถสวยมาก รถคันนี้ออกที่ 8 บาทรับรถนะคะ ผ่อนงวดที่ 6,000 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันเลย ตรงนี้จะเป็นห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างค่ะ สะดวกสบาย สะอาดมากเลยค่ะ เป็นเบาะผ้าสี ดำนะคะ เรามาดูคอนโซลหน้ารถกันเลย คันนี้จะเป็นคอนโซลหน้ารถสีดำเป็นเกียร์ auto ขั้นบันไดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์รถกันนะคะ ว่ากี่กิโลแล้ว ค่ะ เรามาดูเลขไมล์รถกันนะคะว่ารถวิ่งอยู่ที่ 50,000 กิโลจริงไหมนะคะ รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ 59,000 กิโลนะคะ เป็นรถเจ้าของคนเดียวใช้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมิ้งพาเดินไปดูเครื่องนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ว่ามีรอยงัดรอยแงะรอยทำเครื่องมาก่อนไหมนะคะ ค่ะ เรามาดูที่คานหน้ากันนะคะ รถยังไม่เคยมีการเฉี่ยวชนหนักหรือจมน้ำนะคะ ทางร้านมีรับประกันตัวเครื่องนะคะ มีรับประกันตัวเครื่องทุกคัน เรามาดูกันนะคะ เครื่องเดิมนะคะ เครื่องไม่เยิ้ม แบตเตอรี่ใหม่มากนะคะ ดูคานหน้าค่ะ ค่ะสำหรับ ยังไม่ได้บอกราคาเนาะเดี๋ยวมิ้งบอกราคานะคะรถคันนี้ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ ดาว 8 บาทผ่อนงวดอยู่ที่ 6,300 บาท 84 งวดเท่านั้นเองนะคะ ที่เต็นท์เราจะมีป้ายราคาบอกชัดเจนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ มีป้ายราคาบอกชัดเจน ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถ Toyota Yaris นะคะ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0935082628 หรือเบอร์ 0636218441 เซลมิงและเซลแท็บยินดีให้บริการนะคะสำหรับคลิปนี้มิ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ